การคิดมากเกินไป เหมือนกับการจ่ายดอกเบี้ยฟรี สำหรับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง วิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจต้นตอของความคิดฟุ้งซ่านและความวิตกกังวล และมอบวิธีหยุดความคิดลบเหล่านั้น เพื่อให้คุณกลับมามีชีวิตที่เบาสบาย และมีความสุขกว่าที่เคย เชื่อเถอะว่าเราทุกคนต่างเคยเผชิญหน้ากับความคิดมาก และความวิตกกังวล ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังความคิดฟุ้งซ่านเหล่านี้ มีต้นตอหลักๆอยู่เพียงสามประการที่เราควรรู้จัก เพื่อที่จะแก้ไขได้ตรงจุด เริ่มต้นกันที่กับดักความคิด ลองนึกภาพสมองคุณเหมือนแผ่นเสียง มันเล่นวนซ้ำไปซ้ำมากับความคิดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ยิ่งคิดยิ่งจม ยิ่งทุกข์ และวนเวียนอยู่ในวงจรนี้ไม่รู้จบ ใครที่ชอบคิดวนซ้ำๆเกี่ยวกับบทสนทนาที่ผ่านมา แล้วคิดว่า น่าจะพูดแบบนั้น หรือไม่น่าพูดแบบนี้เลย หรือใครที่ชอบกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เช่น พรุ่งนี้ฉันจะทำได้ไหม ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะทำอย่างไร นั่นแหละคุณกำลังตกอยู่ในกับดักความคิด คำถามคือ แล้วเราจะหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้อย่างไร จริงๆมีหลายวิธี แต่ผมขอแนะนำสามวิธีเด็ดที่ใช้ได้ผลจริง เริ่มจากการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันก่อน การมีสติรู้ตัวจะช่วยดึงคุณกลับมาจากความคิดฟุ้งซ่านได้ เพื่อให้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช่นลมหายใจ เสียงรอบข้าง หรือสัมผัสของร่างกาย ลองฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆดู ทำทุกครั้งที่รู้สึกว่าความคิดของคุณนั้นกำลังจะพาคุณออกทะเล ถัดมาคือการหยุดความคิด เทคนิคง่ายมาก เพียงแค่ใช้คำสั่งหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อหยุดความคิดนั้น เช่นเมื่อเริ่มคิดมากให้พูดกับตัวเองในใจว่าหยุด หรือนึกภาพป้ายจราจรสีแดง ที่มีคำว่าหยุด ให้คุณนึกภาพนี้ไว้ในใจ เปรียบเป็นเหมือนสัญญาณไฟจราจรสีแดงให้คุณหยุด ให้ทำแบบนี้เพื่อเบรกความคิดฟุ้งซ่านนั้นทันที และสุดท้ายคือการท้าทายความคิดลบ ด้วยการตั้งคำถามกับมันเช่น ความคิดนี้เป็นความจริงหรือแค่ข้อสันนิษฐาน แล้วมีหลักฐานอะไรบ้างที่สนับสนุนความคิดนี้ ความคิดนี้มีประโยชน์กับฉันอย่างไร การตั้งคำถาม จะช่วยให้เรามองเห็นความคิดเหล่านั้นอย่างเป็นกลางมากขึ้น และลดการตีความไปในทางลบได้ ถัดไปเรามาต่อกันที่ สาเหตุที่สองของการคิดมากและวิตกกังวล นั่นคือกับดักความสมบูรณ์แบบ หลายคนอาจมองว่า การเป็นคนที่เสพติดความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่รู้ไหมว่า การมุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ อาจกลายเป็นดาบสองคม ที่บั่นทอนสุขภาพจิตของคุณได้ ลองนึกถึงพนักงานบริษัทที่มุ่งมั่นทำงานหนัก เพื่อให้ได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่สุดท้ายกลับเครียดจนสุขภาพทรุดโทรม เพราะว่าแบกรับความกดดันไว้มากเกินไป คำถามคือ แล้วเราจะหลีกหนีกับดักความสมบูรณ์แบบได้อย่างไร ให้เริ่มต้นจากการ ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองก่อน เพราะไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง การยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเองนั้น จะช่วยลดความกดดัน และความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเองลงได้ ถัดมาก็คือ การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง อย่าตั้งเป้าหมายที่สูงเกินเอื้อม และอย่าไปตั้งตามคนอื่น เราควรเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำได้จริง เมื่อทำได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นไป คุณกำลังทำเพื่อเป็นตัวเองที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าคุณดีกว่าเขา ให้เราตั้งเป้าที่เราคิดว่าเราทำได้แน่นอนก่อน และเมื่อเราบรรลุเป้าหมายเล็กๆเหล่านี้ได้แล้ว มันจะช่วยสร้างความมั่นใจและแรงผลักดันให้เรา ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้ และสุดท้ายคือ ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้า มากกว่าความสมบูรณ์แบบ ก็คือการมุ่งเน้นไปที่กระบวนการและความพยายามของเรา ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากกว่า แม้ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นจากประสบการณ์นั้นๆ หลักการนี้ง่ายมาก ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าคุณอยากหุ่นดีอย่ารอหุ่นดีแล้วค่อยชื่นชมตัวเอง ให้คุณชื่นชมตัวเองที่วันนี้ คุณได้ทำสิ่งดีๆเล็กๆเพื่อดูแลตัวเองได้แล้ว และจงขอบคุณกับสิ่งนี้ในทุกๆวันให้ได้ เพราะนี่คือกระบวนการ สุดท้ายผลลัพธ์จะตามมาเอง มาถึงสาเหตุสุดท้ายของการคิดมากและวิตกกังวลนั่นก็คือ ปัจจัยภายนอกหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อความคิดและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการทำงาน ปัญหาความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง สภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย หรือแม้แต่ข่าวสารข้อมูลลบๆต่างๆที่รับรู้เข้ามา ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ในที่ทำงาน เจ้านายมอบหมายงานยากเกินความสามารถ เพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือ และกดดันให้คุณต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยภายนอก ที่มันกระตุ้นให้เกิดความเครียดกับวิตกกังวล และส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณได้ บางทีถ้าปัญหามันอยู่ข้างนอก คุณก็ต้องเรียนรู้และเตรียมวางแผนที่จะแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้น บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไร แต่เพราะสภาพแวดล้อมรอบข้างอาจจะทำให้คุณเครียดก็ได้ หรือลองนึกภาพง่ายๆ คุณกำลังมีปัญหากับคนรัก ทะเลาะกันบ่อยครั้งและไม่เข้าใจกัน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยภายนอก ที่ทำให้คุณคิดมากว้าวุ่นใจ และส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณได้เช่นกัน ถ้าทะเลาะกันตอนเช้า วันทั้งวันของคุณจะแย่ไปทั้งวัน คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับปัจจัยภายนอกเหล่านี้อย่างไร อย่างแรกคือการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบก่อน เมื่อเจอปัญหาอย่าเพิ่งตกใจ หรือปล่อยให้ความคิดลบครอบงำทันที แต่ให้ลองคิดวิเคราะห์ปัญหาอย่างมีสติ ลองหาสาเหตุของปัญหาก่อน และหาวิธีแก้ไขที่เหมาะสมทีละขั้นตอน ถัดมาก็คือ การบริหารจัดการเวลา การจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนั้น จะช่วยลดความเครียดได้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้คุณลองจัดลำดับความสำคัญของงาน และแบ่งเวลาให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้งานล้นมือจนเกินไป บางทีมันอาจจะทำให้คุณไม่มีเวลาพักผ่อน จนเกิดความเครียดขึ้นมาได้ และสุดท้ายคือ การขอความช่วยเหลือ คุณอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพื่อนครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ เพราะการพูดคุยและระบายความรู้สึก หรือขอคำปรึกษา จะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา เราเป็นมนุษย์เรามีความคิดความรู้สึก ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องปกติและธรรมชาติมาก และนอกจากเทคนิคที่ผมกล่าวไปแล้ว การสร้างเกราะป้องกันความคิดลบในระยะยาว ก็สำคัญไม่แพ้กัน มันเปรียบเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ เพื่อให้เราแข็งแกร่ง เหมือนกับการเตรียมร่มไว้เผื่อว่าฝนอาจจะตกได้ เพื่อให้คุณพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆในชีวิต และหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุด คือการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ เป็นเรื่องง่ายๆแต่ทำได้ไม่ง่าย คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญน้อยเกินไป ไม่ใช่ทำแค่ตอนที่รู้สึกคิดมากหรือวิตกกังวลเท่านั้น แต่คุณควรฝึกให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทำเหมือนกับการแปรงฟันหรือการอาบน้ำ เพื่อให้จิตใจเราคุ้นชินกับการอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับความคิดฟุ้งซ่าน ให้ลองเริ่มต้นจากการฝึกสังเกตลมหายใจ ความรู้สึกของร่างกาย หรือสิ่งต่างๆรอบตัว เพียงวันละ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีก็เพียงพอแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือการดูแลตัวเองแบบรักตัวเองจริงๆ การดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ที่จะช่วยให้เรารับมือกับความเครียด และความคิดลบได้ดี จริงๆ แล้วการดูแลตัวเองมีได้หลายรูปแบบ เช่นการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การทำกิจกรรมที่ชอบ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือการพูดคุยกับคนที่เรารักและไว้ใจ จงจำไว้ให้ดีว่าการดูแลตัวเองนั้น ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการลงทุนกับตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด สำหรับสุขภาพกายและใจ ให้คุณลองจัดสรรเวลาให้กับตัวเองบ้าง เพื่อเติมพลังให้กับร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ อย่าลืมว่าความคิดและสติ มันก็เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝน ยิ่งเราฝึกควบคุมความคิดมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งในการจัดการกับความคิดลบมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเรามีสติที่แข็งแกร่ง ประกอบกับสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงได้แล้ว เราก็จะพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย และมีความสุขในทุกๆวันได้ ถ้าถามว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดจากที่ผมพูดไปทั้งหมด คำตอบก็คงเป็นการรักตัวเอง หลายครั้งเรามักจะกดดันตัวเองมากเกินไป เรามักจะทำร้ายจิตใจของตัวเอง